ฤดูใบไม้ร่วงหรือฤดูใบไม้เปลี่ยนสี จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมของทุกปีนะคะ สีสันของใบไม้ที่เริ่มเปลี่ยนไปจากสีเขียว กลายเป็นสีเหลือง สีส้ม และค่อยๆร่วงหล่นลงมาจากต้น อากาศที่เริ่มหนาวเย็น เข้ามาแทนที่อากาศร้อนๆในฤดูร้อน ทำให้เราได้รู้ว่าฤดูกาลได้ผันเปลี่ยนไปแล้วอีกหนึ่งปีค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงในปีนี้ของเปรูจา ช่างเงียบเหงา วังเวงกว่าทุกปี ก็เพราะเจ้าไวรัสโควิดนั้นกำลังกลับมาอีกแล้วล่ะค่ะ เมืองเปรูจาเมื่อเกิดการระบาดของโรคโควิดในครั้งที่แล้วเมื่อต้นปีที่ผ่านมา จัดได้ว่าเป็นเมืองที่ควบคุมการระบาดของโรคได้ดีมากนะคะ เมื่อประมาณ สอง สัปดาห์ที่แล้ว เราถูกจัดอันดับให้อยู่ในเขตสีเหลืองนะคะ นั่นก็คือ Yellow Zone นั่นเอง ตอนนี้เนี่ยในประเทศอิตาลีจะมี สาม โซนด้วยกัน ก็คือ Yellow Zone Orange Zone แล้วก็ Red Zone นะคะ สำหรับการจัดลำดับการควบคุมโรคระบาดในเขต Yellow Zone นะคะ ก็คือทางรัฐบาลได้สั่งว่าบาร์ต่างๆ หรือว่าร้านที่ขายเครื่องดื่ม หรือว่าขายอาหารต่างๆนะคะ จะต้องปิดให้บริการในเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือว่า หกโมงเย็นนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยถัดมาอีกเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเองนะคะ เปรูจาก็ถูกจัดอันดับให้อยู่ในเขต Orange Zone ค่ะ เพราะว่ามีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นด้วยนะคะ และแน่นอนค่ะ การควบคุมโรคระบาดในเขต Orange Zone นะคะ จะต้องเข้มข้นมากยิ่งขึ้น ร้านค้าต่างๆ จะต้องจำกัดจำนวนผู้เข้าใช้บริการให้อยู่ในจำนวนที่เหมาะสมไม่มากจนเกินไปนะคะ ตามที่รัฐบาลกำหนดค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องเข้าแถวรอที่จะเข้าไปใช้บริการนะคะ หน้ากากอนามัยกลายเป็นเครื่องประดับชิ้นสำคัญที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่เราเดินอยู่นอกอาคารนั่นเองค่ะ การตรวจตราของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นเรื่องปกติมากในขณะนี้นะคะ เพราะว่าเราถูกจำกัดเวลาให้ออกจากบ้านได้เพียงแค่ก่อนเวลาสี่ทุ่มเท่านั้นค่ะ ห้ามข้ามเขตออกจากหมู่บ้านของตัวเองโดยที่ไม่มีธุระจำเป็นนะคะ แต่ถ้าใครที่จำเป็นจะต้องเดินทางออกไปทำงานก็สามารถที่จะพกเอกสารที่สามารถแสดงต่อเจ้าหน้าที่ได้ด้วยค่ะ เมืองเปรูจาที่สวยงามกำลังกลับมาเงียบเหงาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แต่ยังไงก็ตามก็หวังว่าทุกคนนะคะจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วก็รักษาสุขภาพให้ดี แล้วก็แข็งแรงปลอดภัย ห่างไกลจากโรคร้ายต่างๆด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์ของเปรูจาให้ฟังกันเท่านี้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ